สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม Exelius วันนี้จะมานำเสนอแลบที่ สาม วิชา Electronics for Computer Engineering เรื่อง ทฤษฎีเทวินิน วัตถุประสงค์ในการทดลองนะครับ เพื่อศึกษาและทดลองทฤษฎีเทวินิน สามารถหาแรงดันเทวินิน และความต้านทานเทวินิน จากหลายวิธีการได้ วัสดุอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง Protoboard สอง Power Supply สาม Digital Multimeter และ สี่ Resistor หรือตัวต้านทานนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะครับ ซึ่งในการทดลองครั้งนี้จะมีตอนที่ หนึ่ง เพียงตอนเดียวนะครับ แต่จะแยกย่อยเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ ในตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ในขั้นตอนนี้เราจะทำการวัดค่าตัวต้านทานตามรูป schematic diagram นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ จะเป็น R ขนาด หนึ่ง กิโลโอห์ม ค่าที่ได้นะครับก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปดสอง กิโลโอห์ม ตัวที่สองนะครับ จะเป็น R ขนาด สิบ กิโลโอห์ม ค่าที่ได้นะครับอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้าสี่ กิโลโอห์ม ตัวที่สามนะครับ ก็ยังเป็น สิบ กิโลโอห์ม เช่นเคย ค่าที่ได้นะครับก็คือ สิบจุดศูนย์สองหก กิโลโอห์ม และตัวที่สี่นะครับ ก็ยังเป็น สิบ กิโลโอห์มเหมือนเดิม ค่าที่ได้นะครับก็คือ เก้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง กิโลโอห์ม และตัวสุดท้ายนะครับ เป็น R ขนาด สอง กิโลโอห์ม ค่าที่ได้นะครับก็คือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด กิโลโอห์ม ต่อไปนะครับจะเป็นตอนที่ หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม ซึ่งในตอนนี้เราจะข้ามไปนะครับ เพราะว่าในการวัดค่ากระแสที่จุด เอ บี ซึ่งเป็นการช็อตวงจร อาจทำให้อุปกรณ์ที่อยู่ภายในวงจรเนี่ยมีความเสียหายได้นะครับ ตอนที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เราจะต่อตามรูป schematic diagram เลยนะครับ ก็จะมีแหล่งจ่าย สอง แหล่งจ่าย ก็คือ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ หก โวลต์ นะครับ แล้วก็ที่จุด เอ บี เราจะมีตัวต้านทานขนาด สิบ กิโลโอห์ม แบบปรับค่าได้นะครับ ซึ่งเราจะวัดแรงดันตกคร่อมที่จุด เอ บี ให้ได้ที่เศษหนึ่งส่วนสองของ V open หรือก็คือให้ได้ สาม โวลต์ นั่นเองครับ โดยเราจะทำการปรับค่าตัวต้านทานนะครับ แล้วก็วัดไปด้วย ปรับให้ได้ค่าอยู่ที่ สาม โวลต์ หรือว่าใกล้เคียงที่สุดนะครับ เมื่อเราปรับค่าเสร็จแล้ว เราก็ทำการถอดตัวต้านทานออกมานะครับ แล้วก็วัดค่าว่าสิ่งที่เราปรับไปเนี่ยได้ค่าความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งค่าที่ได้นะครับก็คือ สี่จุดเก้าเก้า กิโลโอห์ม ต่อไปนะครับจะเป็นตอนที่ หนึ่งจุดห้า ในตอนนี้เราจะทำการเปลี่ยน จาก ตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ เป็นตัวต้านทาน สิบ กิโลโอห์มแบบค่าคงที่นะครับ แล้วเราก็จะทำการวัด แรงดันตกคร่อมนะครับที่จุด เอ บี ซึ่งค่าที่ได้ออกมานะครับก็คือ สามจุดเก้าสี่ โวลต์นะครับ ต่อไปเป็นตอนที่ หนึ่งจุดหก นะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะนำแหล่งจ่ายออก แล้วก็บายพาส แหล่งจ่ายนะครับ ให้ขั้วบวกกับขั้วลบของแหล่งจ่ายเดิมชนกัน แล้วก็ทำการวัด R ที่จุด เอ บี นะครับ ซึ่งค่าที่ได้นะครับก็คือ ห้าจุดสามศูนย์เก้า กิโลโอห์ม ต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อที่ หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะทำการสรุป ค่าความต้านทานเทเวนิน แล้วก็วิธีการหาค่าความต้านทานเทเวนิน แต่ละวิธีนะครับ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือการวัดค่า V open แล้วก็ I short นะครับ ซึ่งวิธีนี้ เราได้ข้ามไปนะครับ ต่อไปวิธีที่สองนะครับ ก็คือ ใช้ความต้านทานปรับค่าได้นะครับ ต่อเข้าที่ขั้ว เอ บี แล้วก็ปรับ ค่าความต้านทานจนได้แรงดัน วี เอ บี เนี่ยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองของ V open นะครับ แล้วก็จากสมการนะครับจะเป็น อาร์ ที เอช เท่ากับ อาร์ พี ซึ่ง อาร์ พี ที่เราได้มานะครับก็คือ สี่จุดเก้าเก้า ทำให้ อาร์ ที เอช หรือ R Thevenin เท่ากับ สี่จุดเก้าเก้า กิโลโอห์มไปด้วยนะครับ วิธีที่สาม การใช้ตัวต้านทานขนาด สิบ กิโลโอห์มนะครับ ต่อเข้าที่ขั้ว เอ บี แล้วก็วัดแรงดันตกคร่อมนะครับ ที่จุด เอ บี เช่นกัน ซึ่ง วี เอ บี ที่ได้มานะครับ ก็คือ สามจุดเก้าสี่ โวลต์ ส่วน V open นะครับ ก็คือ หก โวลต์ สูตรที่ใช้ในการคำนวณนะครับ ก็คือ อาร์ ที เอช เท่ากับ V open ลบ วี เอ บี หารด้วย วี เอ บี ทั้งหมดคูณด้วย R หรือก็คือจะเป็น หก ลบ สามจุดเก้าสี่ หารด้วย สามจุดเก้าสี่ และทั้งหมดคูณด้วย สิบ นะครับ ค่าที่ ค่าที่ได้ อาร์ ที เอช นะครับ ก็คือ ห้าจุดสองสองแปด กิโลโอห์ม วิธีที่สี่นะครับ การนำตัวต้านทานที่จุด เอ บี ออก แล้วก็ทำการบายพาสแหล่งจ่ายทั้งสองแหล่งจ่ายนะครับ หรือว่ากำจัดแหล่งจ่ายออกนั่นเอง แล้วก็ทำการวัดค่า R ที่จุด เอ บี นะครับ ค่าที่ได้มานะครับ อาร์ เอ บี ก็คือ ห้าจุดสามศูนย์เก้า กิโลโอห์ม ซึ่งสูตรที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยก็จะเป็น อาร์ ที เอช เท่ากับ อาร์ เอ บี อาร์ ที เอช ก็จะได้ออกมาเท่ากันก็คือ ห้าจุดสามศูนย์เก้า กิโลโอห์มนะครับ แล้วก็วิธีที่ห้านะครับ วิธีสุดท้ายก็คือการคำนวณด้วยสูตรทางคณิตศาสตร์ โดยใช้ทฤษฎีของ Superposition แล้วก็ Current Divider สองทฤษฎีนี้มาช่วยในการคำนวณนะครับ เราก็ไปคำนวณกันเลย อาจจะไปแบบรีบๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากเวลามีน้อยมากเลย อ่านะครับ มาเริ่มกันเลยก็คือตัว สิบสอง โวลต์นะครับ หรือ วี หนึ่ง ขั้นแรกเลยทางขวามือ อาร์ ห้า นะครับ ไม่ครบวงจรตัดออกได้เลย แล้วก็ทำการยุบ อาร์ สาม อาร์ สี่ เข้าด้วยกันนะครับ ค่าได้ ห้า กิโลโอห์ม ต่อไปก็ทำการยุบ อาร์ สอง เข้ากับ อาร์ สาม อาร์ สี่ นะครับ ค่าได้ สิบห้า กิโลโอห์ม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยุบ R อีก คือยุบให้เหลือตัวเดียวเลย ก็คือ อาร์ สอง สาม สี่ เนี่ย ยุบรวมกับ อาร์ หนึ่ง จะเป็น อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามเจ็ดห้า กิโลโอห์มนะครับ ตามนี้เลย สูตรตามนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะหาค่า ไอ ที ก็คือ V ส่วน R นะครับ ได้อยู่ที่ สิบสองจุดแปด มิลลิแอมป์ แบบนี้นะครับ พอเราได้ค่า ไอ ที ปุ๊บ เราก็ทำการคลี่วงจรออกมานะครับ เพื่อที่จะหา หาค่าตรงจุด เอ บี นะครับ พอเราคลี่วงจรออกมาแล้วปุ๊บ ก็คือจะหา I บริเวณที่ผ่านตัวต้านทาน สอง สาม สี่ นี้นะครับ นั่นก็คือใช้สูตรนี้เลยนะครับ ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด มิลลิแอมป์ พอได้ I ตรงนี้มาแล้วปุ๊บ เราก็ทำการคลี่วงจรต่อ พอเราคลี่วงจรต่อปุ๊บ เราจะไปหาที่ตัว อาร์ สี่ กันนะครับ R I ของ อาร์ สี่ ก็ตามสูตรนะครับ ว่าจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ มิลลิแอมป์ หลังจากที่ได้ ศูนย์จุดสี่ มิลลิแอมป์มาแล้วเนี่ย เราจะสังเกตว่าตรง อาร์ สี่ ตรงนี้เนี่ย มันก็คือจุดของ เอ บี นั่นเอง เพราะว่าตรง เอ บี ตรงเนี้ย ตรง เอ บี มันไม่ครบวงจรเนาะ วี เอ บี ก็เลยจะอยู่ที่ตรงจุดนี้แทน อ่า เพราะฉะนั้น วี เอ บี ก็จะได้เป็น ไอ อาร์ สี่ เท่ากับ อาร์ สี่ นะครับ ไอ อาร์ สี่ คูณด้วย อาร์ สี่ หรือก็คือ ศูนย์จุดสี่ มิลลิแอมป์คูณด้วย สิบ กิโลโอห์มนะครับ ก็คือ สี่ โวลต์ อันนี้คือ วี เอ บี ของ วี หนึ่ง นะครับ ต่อไปเราจะมาหา ไอ เอ บี ของ วี หนึ่ง นะครับ อ่า ขั้นแรกเลย เราก็ทำการ เอ บี เนี่ย ต่อให้ถึงกันนะครับ เพื่อจะหา I ณ จุดนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการยุบ R นะครับ ซึ่งตรงนี้ขนานกันอยู่ ก็ R สาม สี่ ห้า เนี่ย รวมกันเลย ได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สองแปดห้า กิโลโอห์มนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็จะมายุบรวมกับ อาร์ สอง อีกทีหนึ่ง โดยการมันขนาด อ่ะ อนุกรมกันอยู่ เราก็บวกได้เลย ได้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่สองแปดห้า กิโลโอห์มนะครับ อ่ะ ตามนี้ หลังจากนั้น อ่า อันนี้มันก็ขนานกันอยู่ก็เข้าตามสูตรนี้เลยนะครับ แล้วก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเก้าห้า กิโลโอห์มตัวเดียวนะครับ พอเราเหลือหนึ่งแหล่งจ่ายหนึ่งตัวต้านทานนะครับ ก็หาค่า ไอ ที ซึ่งค่า ไอ ที ก็ได้อยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ห้า มิลลิแอมป์นะครับ พอได้ ไอ ที ปุ๊บเราก็ทำการคลี่แหล่งจ่าย พอเรา คลี่แหล่งจ่ายปุ๊บ อ่า เราก็จะมาหาค่า I ของ สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ เพื่อที่ว่าจะไปหาณจุด เอ บี เหมือนเดิม ก็เข้าที่สูตรเลยของ อ่า current delivery current divider เนาะ แล้วก็จะได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า มิลลิแอมป์ พอได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า มิลลิแอมป์ นั้นตรงนี้ปุ๊บก็คลี่วงจรต่อ อ่า เราจะมาเจอ เอ บี แล้วก็คือตรง อ่า R ตัว ห้า อาร์ ห้า ตรงนี้เนาะ เราก็มาหา อาร์ ห้า ต่อ นี่ก็ใช้สูตรเดิมเลย แล้วก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิแอมป์ ซึ่งเราก็จะสังเกตว่าตรงนี้มัน อนุกรมกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคือค่าตัวเดียวกันเลย เพราะฉะนั้น ไอ เอ บี ของ วี หนึ่ง เนี่ย ก็คือ I ของ อาร์ ห้า คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิแอมป์เนาะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นตัวของ หก โวลต์ หรือว่า วี สอง นะครับ ขั้นแรกเลย ตรง อาร์ ห้า อ่า มันไม่ครบวงจรตัดออกนะครับ ได้ตามนี้ แล้วก็ตรง อาร์ หนึ่ง ตรงนี้มันถูกบายพาสอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดใน ไม่ต้องเอามาคำนวณก็คือ ตัดทิ้งได้เลย เหลือรูปนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะรวม อาร์ สอง อาร์ สาม เข้าด้วยกันนะครับ ก็คือใช้สูตรนี้เลยได้อยู่ที่ ห้า กิโลโอห์ม หลังจากนั้น อันนี้มันอนุกรมกันอยู่นะครับ ก็รวมกันต่อได้เลยด้วยการบวกก็จะเป็น สิบห้า กิโลโอห์มนะครับ อ่า เราก็หาค่า ไอ ที ซึ่ง ไอ ที ก็ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ มิลลิแอมป์ พอได้ ศูนย์จุดสี่ มิลลิแอมป์ปุ๊บ เราก็คลี่วงจร พอเราคลี่วงจรปุ๊บ เราจะสังเกตว่า จุด เอ บี เนี่ยคือจุดตรงนี้เลย นี่นะ จุดตรงนี้ก็คือจุดเดียวกัน ซึ่งมันขนาด อ่า จะเรียกว่าขนาด ซึ่งมันแบบว่าเป็นการวัดแรงดันตกคร่อมเนี่ยของ อาร์ สองสาม เนาะ ถ้าสังเกตดีๆ เพราะฉะนั้นแล้ว วี เอ บี เนี่ยก็จะเป็น I ของ อาร์ สองสาม คูณด้วย อาร์ สองสาม อ่า ค่าอยู่ที่ สอง โวลต์นะครับ วี เอ บี ของ วี สอง แล้วก็ เป็น จะหา ไอ เอ บี ของ วี สอง นะครับ ก็ทำการ อ่า เอ บี เนี่ยให้ถึงกัน แล้วก็ตรง อาร์ หนึ่ง นี่ก็ตัดทิ้งเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็จะมารวม อาร์ สองสาม เข้าด้วยกันนะครับ ได้ ห้า กิโลโอห์ม ก็รวม อาร์ สองสาม เนี่ยเข้ากับ อาร์ ห้า นี่ก็สังเกตดีๆมันขนานกันอยู่นะครับ จะได้เป็นที่ หนึ่งจุดสี่สองแปดห้า กิโลโอห์ม หลังจากนั้นนะครับ ก็เอามา รวมกับ อาร์ สี่ ที่เหลืออยู่ จะได้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่สองแปดห้า กิโลโอห์มนะครับ หลังจากนั้นก็สุดท้ายแล้วหา ไอ ที ไอ ที ก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองห้า มิลลิแอมป์หลังจากนั้นก็คลี่วงจรออกมา พอคลี่วงจรออกมาปุ๊บ เราก็หา ไอ ห้า เลยทัน ไอ ห้า ก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จากการสังเกตเนี่ย ไอ ห้า กับ เอ บี เนี่ยมันอนุกรมกันอยู่ เพราะฉะนั้นคือตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้น ไอ เอ บี ของ วี สอง ก็คือ ไอ ห้า หรือก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า มิลลิแอมป์นั่นเอง พอมาเข้าสูตร current สูตร superposition เราก็มาแทนค่าเลยนะครับ ค่าที่ได้ พอเราแทนค่าเสร็จปุ๊บ เราจะได้ค่าของ R Thevenin นะครับ เท่ากับ ห้าจุดสามสาม กิโลโอห์มนะครับ และสุดท้ายนะครับ เราก็มาถึงในหัวข้อ หนึ่งจุดแปด เป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้จะเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับวงจรเสมือนเทเวนินแล้วกันนะครับ วงจรทางซ้ายมือเนี่ยเป็นวงจรธรรมดา มีสองแหล่งจ่าย มีหลายตัวต้านทานนะครับ ซึ่งวงจรเสมือนเทเวนินเนี่ยก็คือเหลือแค่หนึ่งแหล่งจ่าย แล้วก็หนึ่งตัวต้านทานนะครับ ดังรูปเลยนะครับผม ต่อไปเรามาสรุปผลการทดลองกันนะครับผม ซึ่งก็จะขออ้างอิงจากตารางในหัวข้อ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นหลักแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ามีเนื้อหาที่ครบถ้วน จากการสังเกตแล้วเนี่ยก็คือวิธีที่สองนะครับ อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนตอนที่วัดค่า R นะครับทำให้ค่าได้ดูต่ำไปนิดนึง ส่วนที่เหลือก็เป็นไปตามการคำนวณเนาะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม นะครับผม ต่อไปเป็นคำถามท้ายการทดลองนะครับ มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ดังรูปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลิงก์สำหรับโปรแกรม Easy อี ดี เอ นะครับ หากใครสนใจโปรแกรมก็สามารถเข้าที่ลิงก์นี้เพื่อไปศึกษากันได้นะครับผม พวกเรากลุ่ม Exelius ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อสมาชิกในกลุ่มนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ พวกเรากลุ่ม Exelius ขอขอบคุณครับ